อู้นี่ไงสวยมากเลย
โหสวยสวยสวยอ่ะตัวสุดท้ายแล้วน่ะ
ตัวสุดท้ายทำไมมันเขียนสวย
อ่ะตัวที่สองงออางา
เราเอายางไว้ทำอะไร
งองออางา
เอาไว้ทำอะไรอ่ะ ยางเอาไว้ทำอะไรครับแม่
งาเอาไว้ขวิดสัตว์ที่มาทำร้าย
ขีดสัตว์อะไรครับ
อือหือ มี อ่ะเขียนแล้วงออางา
ยางเอาไว้ทำอะไรครับ เอาไว้ทำอะไรครับ
เอาไว้ป้องกันตัวครับ
ตอนตัวอะไรครับ
หืม
สัตว์อะไรครับ
งาจะอยู่ในช้างครับ
ทำไมเราต้องอยู่ในช้างครับ ทำไมเราต้องอยู่ในช้างครับแม่
ก็ช้างมันมีงาไงลูก
ช้างจะเอายามาให้เหรอครับ
ครับ อ่ะเขียนเร็วๆเขียนดีๆครับอย่าเขียนมั่วครับ
ตัวนี้เหรอครับ
ครับงองอางางองู
ทำไม งองูนี่ขึ้นไปเลย
อ่าสระอา
ทำไมสารทำไมต้องมี สระอาเหมือนตอ อาตาล่ะ
อ่า ก็มันสะกดอย่างนี้ไงครับงออางา งองู
งองูใจกล้า
อ่าเก่งมากสระอาล่ะ
<laughs> อืมมาอยู่ใจกล้า อาจารย์ใจดี ซอสิงตีดัง สสางวิ่งหนีสโซลังที ชอกระเทือคู่กันตัวหญิงสภา โดยสัมพันธ์หนูกัน <laughs>
เก่งมากเลยอ่ะเขียนเขียนสวยมากเลย
เขียนต้องผิดนะ